ไหนใครลดความอ้วนบ้างขอดูมือหน่อย โอ้โห พูดถึงขนาดนี้หลายๆคนก็ต้องคิดถึงเมนูยำยำอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูยำวุ้นเส้นหมูยอหมูสับกัน เริ่มต้นที่หั่นหมูยอ แล้วแต่นะใครจะชอบเป็นหมูยอยี่ห้อไหนก็ได้ แล้วตามด้วยพริกขี้หนูสวนพริกจินดาแดงพริกอะไรก็ได้ที่เรามีที่บ้าน หรือว่าจะไปเด็ดที่สวนก็ได้ หรือจะซื้อที่ตลาดก็ได้ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาหั่นหอมผักชีที่เห็นหั่นแบบนั้นแปลกๆอ่ะไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเอากล้องหั่นให้สวยงามนะคะ แต่จริงๆก็ไม่ได้หั่นแบบนี้หรอก แล้วก็เป็นมะเขือเทศ มะเขือเทศตัวนี้จะเป็นมะเขือเทศราชินี จะเป็นมะเขือเทศชาวบ้านก็ได้ค่ะ มะเขือเทศธรรมดาเนี่ยแหละ ใครชอบแบบไหนก็เลือกเอาเลยค่ะ แล้วก็ต้มน้ำให้สุกเลย แล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้น ตัวนี้เราเอาไปแช่น้ำก่อนนะ เพราะว่าเวลาเรามาต้มเนี่ยวุ้นเส้นจะสุกง่าย เมื่อวุ้นเส้นเริ่มใส ก็สามารถตักเอามาพักใส่น้ำเย็นได้เลยย้ำว่าต้องเอามาน็อกน้ำเย็นด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเส้นจะสุกต่อ แล้วก็ไม่อร่อยเส้นจะเละ หลังจากนั้นเราก็ลวกหมูยอต่อเลย หมูยอก็แล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ ใครชอบเยอะชอบน้อยเราชอบหมูยอเราก็ใส่เยอะๆ ต้มจนกว่าหมูยอจะเดือดเลย แต่ว่าไม่ต้องกลัวแบบหมูยอบวมๆบานๆนะคะ สังเกตจะรู้ได้ไงว่าหมูยอสุกแล้วก็เมื่อมันเปลี่ยนสีแล้วมันก็บวมนั่นแหละจ้ะ อันนี้ก็กลายเป็นว่าสุกแล้วเรียบร้อยแล้วก็ตักพักไว้ หรือใครจะไปน็อกน้ำเย็นก็ได้นะคะ แล้วก็ตามมาด้วยค่ะ พระเอกของเราหมูบดหรือว่าหมูสับนั่นเองค่ะ ก็รวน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 ไปเลยจ้ะ หรือใครจะเอาไปผัดน้ำปลาก็ได้นะ แต่ว่าเราใช้เป็นวิธีการลวกง่ายๆ ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อยเพื่อที่จะให้หมูมีรสชาติ อร่อยหอมหวานมันกรุบกริบ แล้วแต่เลยใครจะชอบน้ำปลาเล็กหรือปลาน้อยหรือว่าจะเป็นไม่ใส่ก็ได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่ตามสะดวกนะจ๊ะ ถึงขั้นตอนการปรุงแล้วค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ บีบมะนาวลงไปประมาณ 1 ลูก 2 ลูก 3 ลูกแล้วแต่เลยชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะ ไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่ว่ายำมะนาวก็ต้องใส่มาอยู่แล้วล่ะมะนาวอ่ะตามมาด้วยน้ำกระเทียมดองใส่ไปเลยจ้า 1 ช้อนพูนๆพริกที่หั่นไว้ใส่เข้าไปค่ะ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เลย แอดเป็นคนไม่ค่อยชอบกินเผ็ดเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้นนะจ๊ะยำวุ้นเส้นก็ไม่มีวุ้นเส้นถือว่ามันเป็นยำวุ้นเส้นนะ แล้วก็ใส่หมูสับลงไปคลุกคลุกเคล้าเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วยหมูยอ และก็กุ้งแห้งฝอย รวมไปถึงเลยกับมะเขือเทศคราวนี้ค่ะก็คลุกคลุกเคล้าเคล้าค่ะ โอ้โหแค่เห็นแล้วก็แบบน่ากินน้ำลายไหลเลยจ้า โอ้ยเอาละค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ผักค่ะ เป็นอันเสร็จวิธีไม่ต้องคลุกเยอะนะคะ เดี๋ยวผักจะเละแล้วผักจะสุกเสียก่อนจ้ะเสร็จเราเรียบร้อยเราก็นำมาจัดใส่จานชิมรสปรุงรสปรุงชาติแล้วแต่ชอบเลยนะคะ อันนี้ก็จัดใส่จานเรียบร้อย ตอนนี้พร้อมแล้วใครลดความอ้วนอย่าลืมไปลองทำเมนูนี้กันดูนะ